สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าพาถักในช่องฮอมโครเชต์อีกเช่นเดิมนะคะ ก็เป็นคลิปที่2แล้วนะคะ กับการถักกระเป๋าย่ามนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามรับชมกันต่อคุณป้าก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยหรืออยากจะแนะนำคุณป้าฝากคำถามไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะเข้าไปตอบค่ะ ไปดูวิธีถักกันต่อเลยค่ะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ แถวที่ 12 นะคะ เราถักมาถึงแถวที่ 12 แล้วนี่คุณป้าได้ขึ้นงานไว้แล้วนะคะ ถักเหมือนแถวที่ 11 นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดู ขึ้นต้นเหมือนกันเลยนะคะ กับแถวที่ 10 ถักไปด้วยกันเลยค่ะ เราก็มาถึงแถวที่ 12 แล้ว เพียงแต่ตรงสับปะรดนี้เขาก็จะลดข้าวนะคะ ถักไปให้ได้ครบแถวเลยนะ พอเราทำแถวที่ 12 ครบแถวแล้ว มาดูแถวที่ 13 ขึ้นต้นก็เหมือนเดิมโซ่ 3 แล้วก็พัน 1 ครั้ง โซ่ 2 พัน 1 ครั้ง 2 หลักตรงที่เดิม ตรงนี้เราจะเพิ่มอีก 2 หลัก เพิ่มแบบนี้นะคะ ตรงลูกสับปะรดก็เหมือนเดิม เราจะถักแบบนี้ไปจน ครบแถวเลยนะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มเหมือนเดิม เพิ่มเป็น3กลีบ แบบนี้นะคะ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ เราก็มาถึงแถวที่14แล้ว พอเราได้ครบแถวแล้วจะหน้าตาเป็นแบบนี้ มาดูแถวที่14กันเลย ขึ้นต้นก็เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เราจะ โซ่หนึ่งเราจะแยกกลีบ ถักไปด้วยกันเลยนะคะ ค่ะตรงสับปะรดก็เหมือนเดิม โซ่3ลูกสับปะรดเราก็จะลดเข้า เรื่อยๆนะ นี่ คุณป้าจะทำให้ดูหนึ่งช่วงลายนะ เดี๋ยวคุณป้าจะอธิบายอีกทีนะคะตอนถักนี่ เวลาอธิบายมันจะลืมนะคะ ค่ะมาดูเลย นี่คือหนึ่งช่วงลาย พอเราเริ่มต้น เราก็พอหนึ่งคอไปสองหลักทักโซ่นะคะตรงนี้จะเป็นโซ่สองพอหนึ่งคอสองหลักตรงที่เดิม ตรงนี้จะโซ่หนึ่งเสร็จแล้วก็พอหนึ่งคอสองหลักแล้วก็โซ่สองพอหนึ่งคอสองหลัก ตรงนี้โซ่2เหมือนเดิม ลูกสับปะรดก็โซ่3นะคะ ถักไปทั้งแถวเลยค่ะแบบนี้ คุณป้าก็ถักมาจะจบแถวแล้วนะ แถวที่14ค่ะหน้างานจะเป็นแบบนี้ มาดูแถวที่15กันเลย ตรงนี้เราจะโซ่3คอทอ ลงตรงที่เราโซ่1ไว้ จากนั้นก็โซ่3พัน1ครั้ง2หลัก โซ่2พัน1ครั้ง2หลักลง ที่เดิม จะได้งานแบบนี้ จากนั้นโซ่2พอคอทอเสร็จแล้วโซ่3ตรงลูกสับปะรดนี้จะเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะลดงานข้าว อันนี้เป็นช่วงลายที่2แล้ว นะคะ นี่คือ1ช่วงลาย ค่ะทำให้จบแถวเลยค่ะ พอเราถักได้ครบแถวแล้ว จะได้งานหน้าตาแบบนี้ ต่อไปเป็นแถวที่16ถักไปด้วยกันเลยนะ ตรงเริ่มต้นนี่ก็จะเหมือนเดิม โซ่3นะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้เขาจะขยายออกนะคะ ลายนี่ค่ะ ลายเขาจะขยายออก ตรงนี้จะมีอยู่3ห่วง ตรงสับปะรดก็จะลดข้าว จะเหลืออยู่ห่วงเดียว คุณป้าได้1ช่วงลายแล้วนะคะ ค่ะ เราจะถัก แบบนี้ไปตลอดแถวเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ ในแถวที่17เราก็มาถึงแถวที่17แล้ว มาดูเลยค่ะ จะเห็นว่าการขึ้นต้นจะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะขยายออกเรื่อยๆ ตรงสับปะรด ก็จะจบงาน จะเป็นแบบนี้ ขออภัยนะคะ ตรงนี้จะโซ่2 คุณป้าก็ถักมาได้หนึ่งช่วงลายแล้ว นะคะ เราก็ถักไปตลอดแถวแบบนี้เลยนะคะ คุณป้าก็ถักมาจะจบแถวแล้ว นะคะพอจบแถวแล้วจะได้งานแบบนี้ ต่อไปเรามาดูแถวที่18ต่อกันเลย ถักไปด้วยกันเลยนะคะ มาดูตรงนี้ค่ะ นะคะ ตรงนี้เราจะไม่มีโซ่เราจะปิดงานแบบนี้เลย ค่ะจากนั้นก็ถัก เหมือนตรงนี้เลยนะคะถักให้จบแถวเลยค่ะ คุณป้าก็ถักแถวที่18มาจะครบแถวแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำแถวที่19 ทำการเลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลาง เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง คอทอแบบนี้นะคะแถวที่19โซ่3แถวที่19โซ่3ตลอดทั้งแถวเลยค่ะ ค่ะถักตกแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ คุณป้าก็ถักแถวที่18มาจะครบแถวแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำแถวที่19ทำการเลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลาง เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง คอทอแบบนี้นะคะแถวที่19โซ่3แถวที่19โซ่3ตลอดทั้งแถวเลยค่ะ ค่ะถักตกแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ เราจะถักโซ่3ไปตลอดเลยนะคะ เราก็จะจบแถวที่19แล้ว มาดูตอนจบแถวที่19กัน เราจะไม่ถักโซ่นะคะ พันหนึ่งครั้งตรงที่เราเริ่มต้นไว้คือคอทอ จิ้มแล้วก็ พันหนึ่งครั้งขึ้นมาแบบนี้เลย จากนั้นโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง คอทอ เป็นการเริ่มต้นแถวที่20จากนั้นโซ่3นะคะเริ่มต้นแบบนี้ ตัวกระเป๋าเราจะถักโซ่ไปตลอดเลยนะคะ เราจะขึ้นตัวกระเป๋าแล้ว กระเป๋าลูกนี้จะมีสับปะรดอยู่แค่ ช่วงลายเดียวนะคะหมายถึงอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็จะเป็นโซ่ไปตลอด จนถึงสายกระเป๋า ถัก โซ่แบบนี้ขึ้นไปอีก15แถว นับจากแถวนี้นะคะ15แถวรวมทั้งหมดก็จะเป็น ถ้ารวมจากเริ่มต้นจะเป็น34แถวนะคะพอทำได้ครบ34แถวแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ถัก สายกระเป๋ากันค่ะถักให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูลูกกระเป๋าที่สำเร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราถักมาถึง แถวนี้นะคะ มองเห็นไหมเนาะ เราถักมาถึงแถวนี้ ถ้าเราจะถักโซ่แบบนี้ไปนะคะ เป็นตัวกระเป๋า จากตรงนี้มาถึงตรงนี้จะมีอยู่15แถวนะคะ ก็อย่างที่คุณป้าบอกนะคะพอเราถักมาถึงตรงนี้ทั้งหมดจะมีอยู่34แถว ค่ะแล้วเราก็จะไปถักสายกระเป๋าขึ้นกันนะคะ คงต้องไปต่อกันในคลิปที่3นะคะสายกระเป๋านะคะ แล้วก็ ตัวตกแต่ง คลิปนี้ก็คงจะจบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในคลิปที่3ค่ะ อย่าลืมนะคะถัก ตัวกระเป๋าให้ครบก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปที่3ค่ะ คุณป้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ